สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเราไม่ได้มาทำขนมหรือมาทำอาหารให้ชมกันนะคะ แต่เรามีร้านขนมชิฟฟ่อนที่อร่อยมากๆ มาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านชิฟฟ่อนเบเกอรี่ค่ะ ตั้งอยู่ตรงถนนสามเสนอยู่ตรงข้ามเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ หรือท่านผู้ชมจะ search Google Map ก็ได้ search คำว่าชิฟฟ่อนเบเกอรี่ได้เลยค่ะ พอมาถึงที่หมายแล้วเห็นหน้าร้านแบบนี้ป้ายสีเขียวเขียนว่าชิฟฟ่อนเบเกอรี่ก็ถึงที่หมายแล้วค่ะ เป็นร้านชิฟฟ่อนร้านแรกแห่งเทเวศเลยนะคะสำหรับร้านนี้ทางเราการันตีเลยค่ะ ว่าไม่มีไขมันทรานส์ ขนมทุกอย่างทำสดใหม่ทุกวัน รับรองว่าอร่อยได้คุณภาพแน่นอนค่ะสำหรับขนมนะคะ ตัวดังของเขาเลยก็คือจะเป็นชิฟฟ่อนใบเตย ชิฟฟ่อนกาแฟ และชิฟฟ่อนช็อกโกแลตค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีขนมแยมโร มีสามรสเช่นกันค่ะ มีวานิลา กาแฟ และช็อกโกแลตค่ะ และยังมีบัตเตอร์เค้ก เป็นเค้กเนยนะคะ เค้กหน้าชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็มีค่ะ เค้กปอนด์จะเลือกเป็นเนื้อชิฟฟ่อนหรือเนื้อบัตเตอร์ก็ได้ ต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ และนอกจากนั้นทางร้านก็ยังจัดทำเป็น snack box ด้วยค่ะ ได้ทั้งขนมและเครื่องดื่มเริ่มต้นในราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับเบอร์ติดต่อนะคะ เดี๋ยวทางเราจะเขียนไว้ให้ใต้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปนะคะ สามารถโทรไปสั่งเพื่อส่งไปรษณีย์ หรือว่าจะสั่งผ่าน GrabFood หรือ Robinhood ก็ได้ค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางช่องขายดี Channel ของเราจะมาเปิดเนื้อชิฟฟ่อนให้ดูกันค่ะ ตัวแรกเป็นชิฟฟ่อนใบเตยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดังของทางร้านเลยค่ะ ตรงกลางจะมีไส้ครีมอยู่ด้วยนะคะ อร่อยมากๆ หอมนุ่มรสชาติกำลังดีเลยค่ะ ถัดมาอันนี้จะเป็นรสกาแฟค่ะ รสกาแฟเหมาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานกาแฟเลยนะคะ เนื้อนุ่มหอมอร่อยไม่แพ้รสใบเตยเลยค่ะ และรสที่สามของชิฟฟ่อนเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ รับรองรสนี้เด็กๆชอบมากแน่นอน สามารถซื้อฝากเด็กๆทานเป็นของว่างได้เลยค่ะ ตัวเนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีครีมอยู่ตรงกลาง อร่อยมากค่ะ และในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเราก็จะนำขนมชิฟฟ่อนไปใส่บาตรพระกันนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่าน และผู้ติดตามที่ติดตามทางช่องขายดี Channel ของเราอยู่นะคะ และอย่าลืมขอฝากร้านชิฟฟ่อนเบเกอรี่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยค่ะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ